มหาพระพรึง พระน้องคนนี้เป็นที่ถามถึง แม่ชอบคะลึงเที่ยวงานวัดงานวา ไม่อยู่บ้านเรือน เที่ยวเชือนเที่ยวแช่ ถึงพี่คอยแท้ แม้แต่การดา ไม่เห็นหน้าน้อง อยากจะฟ้องบิดา เสียดายหนักหนา ท่านมาสิ้นบุญไป นี่ถ้าพ่อไม่ฝากไว้แล้วก็อีพระพรึงนี่ต้องโดนตีเช้าต้องโดนตีเย็น ดื้อจริงๆนี่งานวัด นะ เขาย้อยใช่ไหมวัดถ้ำเขาย้อยเขามีงาน นี่เมื่อวานวันสุดท้ายวันนี้ของเขายังเก็บไม่หมดสงสัยมันจะไปเดินเก็บของเก่าขายแน่ๆเลย น่าเป็นห่วงเหลือเกิน เอ๊ะนี่มันยังไม่หลับไม่นอนก็แสดงว่ามันอยู่เรือน
มีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวที่นอนดีกว่า
เปิดประตูไปดูก็คงจะรู้ท่าที สมเป็นสตรี ที่เจ้าหลับนอน นี่มืดนี่คำ ว่ามงอนใจร้อนอยากบอกบังอ่อนว่าพี่คิดถึงน้องนัก ดูเจ้ากระไร จึงไม่กางมุงประเดี๋ยวเถิดยุงมันก็จะยุ่งใจยาก เป็นห่วงน้องเจ้าเพราะพี่นี่เฝ้าแต่รัก เป็นห่วงยิ่งนักจะกางมุงให้น้อง ตายแล้วปัดยุงปัดยุงคงไม่ไหว เห็นที่จะต้องช่วยเธอ มืดซะด้วยมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้โหแม่คุณเอ้ยน่าสงสารเหลือเกินไม่รู้จะเป็นไงบ้างก็ไม่รู้นี่ถ้าไม่รักน้องนะถึงไม่ทำเด็ดขาดเลยแล้วนี่มันโตเป็นสาวแล้วไม่ค่อยห่วงไม่ค่อยดูแลตัวเองเสื้อผ้าเสื้อผ่อนบางทีมันนุ่งนะกลางค่ำกลางคืนมาถึงเปิดมาถึงก็เอว ตายแล้วนี่เป็นสาวเป็นนางแล้วใครจะไปดูมันได้เนี่ยฮะเราก็เป็นพี่เป็นเชื้อก็เหมือนพ่อเหมือนแม่นี่ถ้าไม่ดูแลมันแล้วใครจะดูแลมันฮะใช่ไหม เอาผ้าขาวม้ากูไปไหนวะเนี่ย สงสารน้อง นี่ในห้องในหับเราตรงนี้มันมีเตียงมีอะไรอยู่คลำไม่ค่อยเห็น อีหนูเอ้ย ให้มันไปนอนข้างล่างดีกว่ามันจะได้สบายสบายหน่อยเหยียดแข้งเหยียดขาได้ลงมาดิลงมาดิไป นั่นนะอีนี่ดิ น้องครับเขาไม่ถือไม่สาเขากวน ฉีดที่หูเดี๋ยวยุงมันเข้าฉีดจมูกเจ้าเรา
เอ๊ะฟันไปได้ อะไรกันเล่า ดูว่าเราเมา เหมือนยากันยุง อยากรู้จริงๆชีวิตนางนุ่งเหมือนมันจะยุ่ง นึกตกใจ
เออวะ
ฉันอยู่ในฝัน ก็พลันแปลกใจ ละเมอขึ้นไปตาย มันไส้ อย่านะอย่าเข้ามาทำนะ
โอ้มันมีสวนด้วยนะมีสวนด้วย
อย่าทำนะพี่คุณ
ตายห่า
อย่าปล้ำหม่อมฉัน กลัวนะพี่
เอา เฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไม เฮ้ย ท่านนิถาไปทำกูอย่างนี้เลย นี่มันโกรธผมมันสวนด้วยตายมาเป็นซอมบี้เลยบ้าง โอ้หาวด้วย สงสารนงเยา ให้เจ้าหลับนอน ตรงพื้นนี่ก่อนนอนเถิดมิ่งขวัญ จะดูแลให้ ที่ใครยืนยัน สงสารแจ่มจันทร์ข้างนอกนั้นมียุง กลางมุงให้การดาไม่ช้าอยู่ยันพี่จะกางมุงให้ อย่าหวั่นไหวตาหวาน จะครอบเอาไว้ เพื่อไกลป้องภัยผ่านให้เจ้านั้นปลอดภัยจากยุง ต้องล็อกไว้ก่อนไม่งั้นจะเป็นซอมบี้ขึ้นมาสู้
ฝันไปว่า
มันร้องแล้ว
ได้กินข้าวอาหารหวานข้าวอร่อยลิ้น กลัวแมลงวันบิน แม่ชมชินคว้า ฟาชี
นี่มุกรอบเรียกฝาชีซะแล้วมั้งตายแล้วอ๋อนึกว่ากับข้าวอ๋อเป็นฝาชีเอออ๋อกลัวข้าวแต่ไม่ได้นี่น้องเป็นห่วงใช่ไหมน้องเป็นห่วงว่ากลัวกับข้าวเนี่ยแมงวี่แมงวันนั้นมันจะไม่น่าสงสารนี่น้องจะไม่รัก
ดีดี แก้วทำดีไว้แก้วทำดี
แมงวันไม่เข้ากับข้าวแล้วมันก่อน
ต้องเจอแบบนี้
โอ้โหแม่คุณ ช่างจินตนาการ หรือเห็นกูเป็นแมงวัน ตาหวานทวิน หัวหลุดขาดวิน นางลูกแก้วทานตะวัน มาตรงนี้ ต้องพี่เจอแน่ รับรองไม่แพ้ แก้แค้นมัน จะกางมุ้งให้ สามวัยตาหวาน นอนกับน้องฉัน คงไม่เป็นไร ชื่นอกชื่นจิต เมื่อคิดพูดจา นอนกับน้องยาก็คงไม่ว่าจะไร จะหอมกอดน้องก็ต้องชื่นใจมึงจะหนีกูไปไหนวันนี้กูจะฟัดมึง
จะได้อะไรไม่รู้ น่ารัก
โอ๊ยโอ๊ยยุ
นี่นี่นี่ ดี
นี่แน่ขีดจู้จมูก
เออนี่นี่นี่
ตาย กูเลยออกเพลงเกาหลีเลยตอนนี้
คิดว่าต้มนิรันดร์
จริง
เออเหมือนพี่ต้อมนิรันดร์เลย เสียงดีจัง
โอ้คงทั้งซึ้งทั้งเศร้า เฝ้าตรงนี้เฝ้าสวงอยู่ เมื่อเธอฝากใจ ฉันมีเยื่อใย เอ็นดู แต่วางท่าเฉย เพียงครู่ รั้งรอเพื่อดูใจกัน
เธอร้อนอารมณ์
น่ารัก
พะวงลงตรมเสียก่อ
จ้ะจ้ะ
น แม้ชายนะชายเซน เข้าใจยิ่งร้อนหรือนั้น
เขินเขินเขิน
ผู้ชายอะไรน้อยใจก็เหมือนไปพลัน ไม่รอให้หญิง จำนั้นหญิงจึงอัดอั้น ตันใจ
จึงฝากลมพา
เดี๋ยวตกเตียง
พัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอน เมื่อเธอซบหน้าแนบนอน ได้ยินที่หมอน โถหล่น
โปรดฟังถ้อยคำ สำเนียงที่ครวญพิไล เสียงกระซิบ กระซิบเผยใจสวัสดอะไรท่วมท้นอาวรณ์
กระซิบเบาๆหัวใจสองเราเคล้ามัน ฉันเองรักเธอเหมือนกัน
อย่าดื้อนะ
เฝ้ารอสัมพันธ์ ครั้งก่อนวันนี้วันเกิดหนูด้วยแม่
ไม่ตายแล้วจริงเหรอลูก
วันเกิดหนู
ใช่วันนี้วันเกิดอาเซียนะลูกนะ
วันหนูเกิดวาเลนไทน์แม่
หนูจะกินอะไรล่ะลูก
กินนมมึงอะแม่
มังเอกนะลูก
เราเล่นนะ
ดีกัน จึงฝากลมพัดพัดใจฉันมาซ่อนไว้ ใต้หมอน เมื่อเธอซบหน้าแนบนอนได้ยินที่หมอน กระซิบบ้างไหม โปรดฟังถ้อยคำ สำเนียงที่ครวญพิไล เสียงกระซิบกระซิบหายใจ สวัสดอะไรท่วมท้นอาวรณ์ทำอะไรหนูเปล่าเนี่ย
หายกันนะแก หูกูตันตึกหมดแล้ว ดังก่อน
หลับตาไม่ลง ไหนดูตาหน่อยสิ ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยเหรอ
ไม่ใส่ไม่ได้
นี่ไงเนี่ยสีเทาๆเนี่ยดูดิ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ต้อ ขุ่นเป็นน้ำข้าวเป็นสีเทาๆฉันก็ใส่คอนแทคเลนส์ เขาเป็นต้อเหรอรักษาดีๆนะใส่แว่นน้องเป็นห่วง
แทบไม่ไหวแล้ว วงแต่เธอยามนอนเฝ้าครวญนี่หวน อาวรณ์หัวใจ มันอ่อน อิงเธอ อยู่กันมาก็หลายเดือนแล้ว
จ้ะ
ข้าพเจ้ายังไม่รู้จักชื่อแม่หญิงเลย ช่วยบอกให้ชัดเจนได้ไหมข้าจะได้ไปสู่ขอกับพ่อกับแม่
จริงเหรอ
ตามประเพณีไงจ๊ะ
ฉันชื่อว่าเบญจมาศ ความจริงแล้ว
ทำไมอ่ะเบญจมาศจริงๆเหรอ จริงหรือเปล่ามาดเดียวกันหรือเปล่าเหรอ
ชื่อเพราะใช่ไหมล่ะ
มันคนละมาดว่ะมาดลูกตะมิ่งหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะถ้าเป็นพระธิดาเจ้าคงไม่ละเหิดละโหยมาถึงนี่หรอกใช่ไหมจ้าชื่อเบญจมาศนะ เบญจมาศเนี่ยพี่ชายเนี่ยก็คงเป็นแบบ ตะมีตะมิ่งตะแมนไม่ใช่เทวฤทธิ์นะไม่ใช่นะ
ใช่จ้ะ
ฮะ
เสด็จพี่เทวฤทธิ์
จึงฝากลมพาพัดใจฉัน ไปใต้หมอน
สามี
ของกูโดนตัดแน่นอน
สามี ขอกอดแขนหน่อย
เอ้ยแขนกูก็ตัดแขนด้วย
อุ๊ยสามีขาสวยจังเลย
ขาต่อขาถูกขา
เมียขอจับขาหน่อยเดี๋ยวเมียนวดขาให้นะ
ตัดขาด้วยเมียจ๋า
สามี
ขา
สามีจ๋า
จ๋าจ้า อย่ามองอย่างนั้นสิกูเสียว
ไปไหนเราเมื่อกี้ก็ยังนั่งอยู่ใกล้ๆกันอยู่เลย
ใช่จ้า
ไม่รักเบญจมาศแล้วหรอ
ก็ตอนนี้เราห่างๆกันก่อนก็ได้บางทีความรักไม่ต้องใกล้ชิดกันนักก็ได้
ไม่ได้นะคนรักกันก็ต้องอยู่ด้วยกันสิอยู่ห่างกันนะใจเมียจะขาดนะ
เอาเถอะเดี๋ยวกูเหลือไม่เท่าเก่า
อะไรอ่ะ
เมียจ๋า
จ๋า
ผัวเนี่ยนะจริงๆแล้วนะผัวน่ะเป็น
ผัวทำไมจ๊ะ
ร้องเพลงฉ่อยเพลงลำตัดได้นะเอาเมีย
จริงเหรอ โหเป็นพระเอกลำตัดแล้วนี่อยู่คณะอะไรอ่ะ
เอกลักษณ์รุ่งเจริญรัตน์
อ๋อ ไม่ค่อยได้ยินชื่อสงสัยไม่ค่อยมีงาน ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็มีแล้วเนาะ
เยอะแยะไป
อีกหน่อยงานเยอะแยะเลยเนาะ
มีต้องเดือนละหนแน่
โอ้โห เล่นไม่ไหว เพลงฉ่อยเหรออยากฟังจังเลยผัวร้องให้เมียฟังหน่อยได้ไหมจะได้สอนเมียด้วยนะ
ได้จ้าได้จ้า จ้า
เสียงดีเหมือนนพลักษ์เลย แต่ผัวเสียงดีกว่า
มึงวนเวียนมาคณะกูมั่ง ที่เป็นหนุ่ม เมืองก็สุพรรณเที่ยวละหนดอนดัน
น้อยแม่
ปราณบุรี
ชาชาชา
ปราณบุรี วันนี้คุณแม่มาด้วยก็นับว่าท่าน มาช่วย ว่าบ่งชี้ ว่าบ่งชี้เป็นนางเอกเก่าที่เขานั้นเล่าลือกันเป็นนางเอกอยู่ที่ปราณ
น้อยแม่
บุรี
ชาชาชา
ปราณบุรี ก็มาชูชุบ ว่าอุปถัมภ์ ก็มีลูกสาวคนงาม
น้อยแม่
ว่านามนี้โอ้ย
ว่าชาชาชา
ว่านามนี้และนารีจ๋า แม่จงนิทาเถิดน้องแม่อย่าได้ขุน
จ๋าจ้า
ในคอง
น้อยแม่
นอนสุขข
ว่าชาชาชา
ี นอนสุขขี แล้วพี่จะกล่อม ให้นอนละ
ไม่เชื่อใจแล้ว
บังอ่อนเอ่ยอ้างดูแม่คุณ อบอุ่นสำอาง
น้อยแม่
ไม่สร้างส
ว่าชาชาชา
ีโอ้ยไม่สร้างสีจงหลับเถิดนะเถิดนะนะจ๊ะว่านวลเจ้า ดูตาแม่โต เหมือนเบา นมครกนี้ นมครกนี้แล้วพี่จะอยู่ ตรงนี้พี่จะไม่ห่างไปไหน ขอเพียงแต่ซ้ำไว้ นอนเถิดคนดี คนดี
ถ้าน้องหลับสนิทแล้วนอวันนิทรา โอ้ พี่อย่าเอามาฉีดหูนะสิ
ไม่ฉีดแน่แล้วละลูกแก้วจ้า
ไม่ฉีดแล้วนะ
ขอให้น้องการดัง
น้อยแม่
หลับฝันดี
ว่าชาชาชา
หลับฝันดีนะคุณจงนอนเถิดน้องและจะไม่มองมนไม่ละได้พี่จะหนีไป
นอนนะ ไปไหนดี ไปไหนอะ อะไรหนีหนีจะหนีไปไหน
ไม่มี
อ๋อจะไปกินบะหมี่
อ๋อถูกต้องจ้ะไปกินบะหมี่
อ๋อซื้อฝากเมียสองห่อนะ
ได้ค่ะเอามาม่านะ
จ้า
มันรู้งานหน้าตาหวานทานตะวันพอ